ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันแล้วนะ วันนี้นะครับในส่วนของกระดานเทรด OKX นะครับที่เป็นกระดานเทรดคริปโตใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับรองจาก Binance แล้วก็ Bybit นะครับตามการจัดอันดับที่อยู่ในส่วนของ CoinGecko นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข้อมูลในส่วนของ Proof of Reserve นะครับ Proof of Reserve นะครับในส่วนของการอัปเดตครั้งนี้ก็เพื่อนะครับแสดงความโปร่งใสแล้วก็แสดงความสามารถรวมทั้งแสดงศักยภาพว่าบริษัทนี้เติบโตแค่ไหนนะครับในส่วนของ Proof of Reserve นี่คืออะไรนะครับ Proof of Reserve ก็คือทรัพย์สินที่ทางบริษัทหรือว่าทางกระดานเทรดเนี่ยได้ถือเอาไว้นะครับเพื่อรองรับในส่วนของ ความมั่นใจในส่วนของลูกค้าของเขานะครับที่จะเข้ามาทำการเทรดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรานะครับมีสินทรัพย์อยู่ที่สามารถจ่ายให้กับลูกค้าได้เองครับซึ่งการออกมาอัปเดตในส่วนของข้อมูลนี้ก็จะทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจรวมถึงเป็นการบอกในว่าเรามีการเติบโตนะเรามีสินทรัพย์อยู่เท่านี้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ครับและครับในส่วนของนะครับ สินทรัพย์ที่ในส่วนของ OKX เขาได้นะครับออกมาเปิดเผยแล้วก็ได้อัปเดตครั้งนี้ก็คือในส่วนของ Bitcoin นะครับที่เขาถืออยู่ประมาณ 139,000 Bitcoin นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมา 2.18% นะครับแล้วก็ Ethereum เนี่ยอยู่ที่ 1.47 ล้าน Ethereum นะครับเพิ่มมาประมาณ 4.03% นะครับแล้วก็ในส่วนของ Stablecoin อย่าง Tether เองนะครับก็ถือไว้กว่า 5.24 พันล้าน USDT นะครับซึ่งก็เพิ่มมา 6.8% นะครับและการที่กระดานเทรดนะครับที่มีทุนสำรองเพิ่มมากขึ้นมันก็แสดงให้เห็นถึงกระแสของตลาดคริปโตที่กำลังจะกลับมาครับซึ่งสอดคล้องกับนะครับในส่วนของ Bitcoin Halving ที่กำลังจะมาถึงในส่วนของเดือนเมษายนปี 2024 ที่จะถึงนี้ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากในส่วนของสยามบล็อกเชนที่ได้รายงานด้วยนะครับข่าวต่อมาครับ Zipmex ประเทศไทยนะครับสั่งระงับซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลทันทีให้ถอนเงินได้ถึงมกราปี 2567 นะครับโดยทาง Zipmex ประเทศไทยนะครับก็ได้ออกมาประกาศนะครับก็บอกว่าเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยทางเพจ Zipmex ประเทศไทยนะครับแพลตฟอร์มซื้อขายดิจิทัลเนี่ยเขาได้นะครับบอกให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะ ถอนเงินนะครับออกจาก wallet ได้นะครับโดยเขาจะมีการปิดระบบในส่วนของการซื้อขายแล้วก็ฝากนะครับโดยเขาบอกว่านะครับจะมีการนะครับปิดระงับซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและฝากสินทรัพย์ดิจิทัลทุกประเภทเป็นการชั่วคราวโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2566 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับซึ่งนะครับลูกค้าก็สามารถถอนเงินได้ทางเว็บไซต์ทางแอปพลิเคชันมือถือได้ตามปกตินะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2567 นะครับก็ สำหรับใครนะครับที่มีนะครับหรือว่าไม่ไว้ใจนะครับหรือว่าอยากจะเก็บในส่วนของเหรียญไว้กับตัวเองนะครับก็สามารถย้ายนะครับมาไว้ใน Cold Wallet ได้นะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ MetaMask หรือว่าจะเป็น Trust Wallet อะไรพวกนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่นะครับมีเงินอยู่ใน Zipmex เนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวสั้นๆนะครับที่นำมาฝากกันเพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านรายละเอียดในส่วนของกลตที่เขาเคยมีข้อพิพาทกันก่อนหน้านี้นะครับก็มันจะยาวนะครับก็บอกแล้วกันว่า Zipmex เขาประกาศนะครับ ในส่วนของรับการซื้อขายนะแล้วก็ให้ถอนเหรียญนะครับก็ทำตามที่เขาบอกครับเผื่อว่าใครนะครับที่อยากจะเก็บเงินไว้กับตัวเองอะเนาะเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหายหรือไม่รู้ว่ามันจะถอนได้หรือไม่ได้ก็สำหรับใครที่มีอยู่ก็ถอนออกมาเอาไว้ก่อนถือว่าอุ่นใจกว่าเนาะและในส่วนของ Zipmex นะครับก็ได้ยื่นข้อเสนอจ่ายเงินคืนแก่เจ้าหนี้ในเรท1บาทต่อ1ดอลลาร์เนาะสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวลึกๆของ Zipmex นะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เนาะเพราะว่าในส่วนของตลาดกระทิงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จนเกิดเป็นตลาดหมีก่อนหน้านี้ครับก็ทำให้ในส่วนของกระดานเทรดต่างๆหรือว่าเจ้าใหญ่ๆต่างๆในไทยนี่ก็ค่อยๆล้มหายเลยบางคนถึงกับในส่วนของต้องปิดตัวหรือต้องติดหนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะในส่วนของ Zipmex เองก็เป็นหนึ่งในส่วนของบริษัทนะครับที่เจอสภาวะในส่วนของตลาดหมีที่เกิดขึ้นเนาะโดยนะครับแพลตฟอร์มกระดานเทรดรายใหญ่คริปโตของไทยเนาะโดย Zipmex เนี่ยเขาได้ยื่นนะครับข้อเสนอแก่เจ้าหนี้ในการชดใช้เงินคืนในเรท 3.35 เซนต์นะครับต่อดอลลาร์สหรัฐสำหรับการเรียกร้องค่าเสียหายครั้งแรกนะครับโดยจะมีการจ่ายหนี้เพิ่มเติมในกรณีที่บริษัทสามารถฟื้นตัวได้เนาะโดยข้อเสนอนี้เป็นในส่วนหนึ่งของข้อเสนอของการ ปรับโครงสร้างหนี้นะครับของบริษัทซึ่ง Zipmex ล้านครับเป็นหนี้ลูกค้าอยู่ประมาณ97ล้านดอลลาร์เนาะโดยตามรายงานแล้วนะครับเขาบอกว่านะครับเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนเนี่ย Zipmex นะครับอาจจะเพิ่มนะครับจำนวนเงินจาก 3.35 เซนต์ต่อดอลลาร์เป็น 29.35 เซนต์ต่อดอลลาร์ซึ่งขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวครับอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหนี้รายใหญ่นะครับรายงานว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับแผนการที่เสนอและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความรับผิดชอบของบริษัทเพิ่มเติมเนาะต่อมาครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายของไทยนะครับนั่นก็คือ Bitkub นะครับสำหรับใครที่ได้อีเมลเนาะก็คือในส่วนของมีการรายงานครับในส่วนของอีเมลกลับมาสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของ Bitkub เนี่ยนะผมเองก็เป็นอย่างนั้นเนาะก็บอกว่าการเปิดเผยข้อมูลนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนความเสี่ยงเกี่ยวกับการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้านะครับสำหรับผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลเนาะก็ถ้าเกิดใครนะครับได้ติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้สำหรับ Bitkub เนาะก็มันจะมีข่าวในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรืออะไรเองก็แล้วแต่นะครับก็จะมีคนที่บอกว่าเก็บเงินไว้ใน Bitkub แล้วเงินหายไปดื้อๆนะครับ หรือว่าบางครั้งก็บอกว่าจู่ๆเงินก็จากที่มีอยู่ก็ลดลงนะฮะอันนี้ก็ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากตัวของเว็บเทรดเองหรือว่าจริงๆแล้วเกิดจากตัว user เองที่ดันไปเผลอกดลิงก์ภายนอกไปกดลิงก์โดนลิงก์ scam และโดนดูดเงินออกไปนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะซึ่งนะครับ ผมจะมาอ่านในส่วนของรายงาน ที่ได้รับมาจากในส่วนของ Bitkub ให้ฟังนะครับเลยเขาบอกว่าหนึ่งนะครับการเก็บสินทรัพย์ดิจิตอลของผู้ให้บริการกับผู้ประกอบกิจการสินทรัพย์ดิจิตอลครับไม่ได้เป็นสถาบันการเงินตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับและการฝากเงินและสินทรัพย์ดิจิตอลไว้กับผู้ประกอบกิจการสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ใช่เงินฝากที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันคุ้มครองเงินฝากทั้งนี้นะครับในกรณีที่เกิดความเสียหายกับสินทรัพย์ของลูกค้าที่ฝากกับผู้ประกอบกิจการสินทรัพย์ดิจิตอลลูกค้าอาจไม่ได้รับสินทรัพย์คืนนะครับจากผู้ประกอบธุรกิจนะครับครบทั้งจำนวนในทันทีนะครับก็ผมขยายความแบบนี้กันครับจริงๆแล้วเมลมันยาวมากเลยนะแต่ผมจะสรุปแบบนี้แล้วกันก็คือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลที่เราฝากหรือว่าเงินที่เราฝากไว้ใน Bitkub เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแค่กระดานแลกเปลี่ยนนะเขาไม่ใช่สถาบันการเงินไม่ใช่ธนาคารไม่ได้มีกฎหมายมารองรับหรือว่าคุ้มครองเงินฝากอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยลูกค้าอาจจะได้รับเงินนะครับที่อาจจะไม่ครบตามจำนวนในทันที คำว่าในทันทีนี้อาจจะแบบได้รับไม่ครบและจะทยอยคืน ให้มันครบหรือเปล่าหรืออาจจะแล้วแต่กรณีไปอันนี้ก็ไม่ทราบได้เนาะก็สำหรับใครที่ได้อีเมลไปก็คงจะได้อ่านนะครับก็ผมก็ไม่ขอขยายความแล้วกันนะซึ่งมันเป็นภาษากฎหมายซึ่งมันไม่อยากตีความครับเดี๋ยวมันตีความผิดไปก็อ่านมันตรงๆตัวแล้วก็ไปคิดเอาเองแล้วกันเนาะซึ่งก็ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมสนับสนุนให้ทุกคนใช้ในส่วนของ Cold Wallet เนาะมีเงินมีสินทรัพย์ดิจิตอลก็เก็บไว้ใน Cold Wallet คือเก็บไว้กับตัวเราอุ่นใจกว่านะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะจ่ายเต็มจำนวนไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็เหมือนกับในส่วนของ Zipmex หรือว่าในส่วนของ Bitkub เขาก็ไม่ใช่สถาบันการเงินเนาะอันนี้ก็ลงทุนไป100ถ้าเกิดเสียหายก็อยากจะได้กลับมา100ถูกไหมครับไม่ใช่อยากจะได้กลับมา60 80อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของเพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนโดยส่วนตัวแล้วผมเก็บไว้ในส่วนของ Cold Wallet อยู่แล้วนะครับไม่ค่อยจะไว้ใจอะไรแบบนี้เท่าไหร่ จะเก็บไว้เฉพาะสิ่งที่เราครับต้องการจะเทรด ต้องการจะทำกำไรเท่านั้นอย่างเช่นหมื่นสองหมื่นนะครับแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเอามาเทรดเอาจะมาทำกำไรในระยะเวลาสั้นๆเนาะถ้าเกิดจะเก็บในเยอะๆในระยะยาวเนี่ยแนะนำเลยครับ Hardware Wallet Cold Wallet ดีที่สุดข่าวต่อไปนี้นะครับเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนนะครับมีชายคนหนึ่งนะครับเขาลาออกจากงานแล้วย้ายไปยังปากัวนะครับเพื่อซื้อที่ดินโดย bitcoin นะครับคนคนนั้นนะครับชื่อว่าเกกอรีไซมอนครับได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นนายหน้าธนาคารนะและก็พาแฟนสาวของเขานะย้ายไปยังประเทศปากัวนะครับเพื่อนะครับนำ bitcoin ที่เขาซื้อเนี่ยไปซื้อที่ดินขนาด 0.3 เอเคอร์ใกล้กับชายหาดนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับโดยเขาวางแผนที่จะ ปลูกบ้านที่นี่เนาะก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 ครับเชื่อว่าตอนนั้นครับถ้าเกิดใครย้อนเวลาได้คงอยากย้อนเวลากลับไปซื้อ bitcoin ถูกไหมครับเพราะ สำหรับบางคนหรือว่าแม้กระทั่งนายหน้าธนาคารอย่างกอรี่เองนะครับเขาก็มองเห็นศักยภาพของ bitcoin ว่ามันจะเติบโตได้เขาจึงตัดสินใจลงทุนใน bitcoin ณตอนนั้นแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขามีจำนวน bitcoin อยู่เท่าไหร่แต่สามารถที่จะย้ายประเทศได้แต่สามารถที่จะซื้อ พื้นที่บนเกาะได้สามารถสร้างบ้านจงวิวสวยนั้นได้เชื่อว่าน่าจะเป็นเงินจำนวนมหาศาลอยู่พอสมควรครับเพราะว่านะครับเมื่อเทียบราคา bitcoin ณตอนนั้นกับณตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ากำไรเนื้อๆครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มี bitcoin นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น BlackRock เอ่ยหรือว่า Cathie Wood เอ่ยก็บอกว่า bitcoin นี่มีศักยภาพที่จะเติบโตได้มากนะครับอาจจะไปถึง 100,000 ดอลลาร์หรือ 200,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับนี่ก็ถือว่ายังเป็นโอกาสนะสำหรับใครที่อยากจะมีติดไว้บ้างสัก1 bitcoin หรือ5 bitcoin อะไรอย่างนี้ก็สามารถจับจองกันได้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ผมแนะนำนะครับให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินลงทุนได้แบบ 100% นะครับและข่าวต่อมาครับ Davinci เจเรมี่ครับชายที่เคยบอกให้ทุกคนซื้อ bitcoin ที่ตอนที่มัน30 บาทครับชวนให้ทุกคน ขาย XRP หันมาซื้อ Shiba Inu แทนครับสำหรับข่าวนี้ก็คงจะไม่ถูกใจในส่วนของแฟนๆของ XRP นะครับแต่ว่าแฟนๆของ Shiba Inu นี้ก็คงที่จะใจชื้นพอสมควรเพราะว่า Shiba Inu นี้ก็เคยสร้างความมโหฬารให้กับสินทรัพย์นะครับที่อยู่ในกระเป๋าของใครหลายคนครับสำหรับใครที่เคยซื้อ Shiba Inu ในราคาตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆแล้วก็คงจะแบบมีเงินล้านในกระเป๋ากันทีเดียวครับแต่วันนี้นะครับในส่วนของ Davinci เจเรมี่ครับเขาออกมาแนะนำให้ทุกคนขาย XRP ครับและหันมาซื้อ Shiba Inu นะครับเพราะเล็งเห็นศักยภาพของ Shiba Inu เนาะนะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2013 ครับ Davinci เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ถูกไหมครับเขาก็ชักชวนให้คนนะให้ผู้ติดตามของเขาเนี่ยหันมาซื้อ bitcoin นะครับในราคาเพียง1ดอลลาร์หรือ30 บาทเท่านั้นเองณตอนนั้นนะครับแล้วในเวลาไม่กี่ปีต่อมาครับเมื่อผ่านไป10 ปีครับ ผู้คนก็ออกมาเสียดายนะครับที่บอกว่าตอนนั้นนะไปว่าเขาว่าเป็นพวกเสียสตินะไปบอกว่ามันใครจะไปเอาเงินที่มาจากอากาศไปซื้อของมันบ้าไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้ครับเขากลายเป็นมหาเศรษฐีกลายเป็นที่ทุกคนต้องไปติดตามเขากลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเอามาพูดเอามาทำข่าวเอามาออก YouTube อะไรก็แล้วแต่กลายเป็นตำนานในสิ่งที่ผ่านมา10 ปีเนาะก็ จู่ๆคนเรานะครับถ้าเกิดมันมีโอกาสมาเห็นโอกาสก็สามารถพลิกโอกาสได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองเห็นเล็งเห็นศักยภาพของเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะว่าอาจที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เลยแล้วก็อาจจะเป็นที่ยาจกได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่มีแล้วก็ศักยภาพของเหรียญนั้นๆเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวเล่าเรื่องข่าวสารในตลาดคริปโตแต่เพียงเท่านั้น ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย